สวัสดีครับมื้อนี้วันหยุดพักผ่อนนะครับ อากาศดีดีนะครับ เพราะว่าฝนเพิ่งหยุดตกไปนะครับ อากาศเย็นสบายนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้นะครับ ผมสิพาไปเบิ่งต้นข้าวประหลาดนะครับสิประหลาดซ้ำใดอยู่ไสเดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยครับ ไป นี่ก็เป็นสภาพบรรยากาศหลังฝนตกนะครับ เบิ่งนะครับ ดินบางส่วนนะครับ ชื้นแฉะนะครับบ่ทันแห้งดีปานใดนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นข้าวประหลาดที่ว่านะครับ ตอนนี้ย่างออกมาหน้าบ้านนะครับ อากาศครึ้มนะครับ ตอนนี้เย็นสบายดีครับพี่น้องครับ อันนั้นทางออกไปทงหน้าครับผม ลมกำลังพัดมาวีวีครับ ต้นแค่นะครับ อ่ะครับย่างออกมาหน้าบ้านผมแล้วนะครับ ผู้ใดเห็นหยังเนาะมุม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 อยู่พุ่น เอาสมาคือผีหลอกเถอะเว้ยว่าแม่นโอ้ยลุงนึกนะครับลุงนึก โอ้ต้นบักตากบลมกำลังพัดวีวีเลยครับ ลุงนึกแค่หยังครับ
เบื้องต้นเขา
เบื้องต้นเขาใส่ต้นเขา
นี่
โอ้นี่บ่ต้นเขาโอ้ยนี่แหละครับนี่แหละครับต้นเขาที่ว่านะครับ และแล้วต้นเขาประหลาดที่ว่ากะอยู่ต้นหานี่แหละครับอยู่หน้าบ้านลุงนึกนะครับ ลุงนึกครับต้นเขาต้นนี้มาอยู่นี่ได้จังไดครับ
บ่ฮู้ล่ะครับมันเกิดเอง
มันเกิดเอง
เออ
โอ้ ข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียว
เขาเจ้า
ข้าวเจ้าโอ้เบิ้งจังไหนว่าเป็นข้าวเจ้า
เบิ่งไว้
ใส่ใส่เบิ้งจังไหน
เม็ดมันเนี่ย
เบิ้งเม็ดมันอืมสมาคือสีข้าวเมาแต่แบบนี้ พ่อพ่อกินข้าวเมาหรอวะเฮาโอ้มันก็แปลกเนาะ มองนี่เป็นอ่าเป็นท่อระบายน้ำนะครับที่อยู่หน้าบ้านนะครับเบิ้งนะครับ มีน้ำขังนะครับแล้วก็มีต้นเขา วันนี้เบื้องต้นเขาครับมันมันสิสอดตะแกรงออกมานะครับมันสิสอดตะแกรงนะครับซึ่งตะแกรงนี่ก็เป็นหู้เนาะมันก็ทะลุออกมานะครับ เบื้องครับ มันมาเกิดอยู่หม่องนี้ได้จังไดครับ อยากสิถามลุงเนึกว่า เขาต้นนี้ สิเอาไว้ถ้าเก็บเกี่ยวบ่หรือสิปล่อยไปตามมีตามเกิด
ครับ ปล่อยไปจังซี่แหละครับ
ปล่อยไปจังซี่ห้าห้างัวมากินนี่สิแพงมาเอานี่เพราะว่าเห็นมีห้อยงัวมากินเนี่ยนี่ เอาจังไหน
ก็ไล่มันหรอก
ไรมันโอ
เออ้ไล่ว่าว่า
ขันไรบ่ท่านเนี่ย
ไล่ว่าท่านก็ยา
กะยาโอ้แต่ก็ปล่อยตามมีตามเกิดตัวสัน
ทำนี่ทำเถอะ
แต่ว่ามันกับแปลกเนาะ ต้นเขาจังไดมาเกิดอยู่ร่องระบายน้ำพี่น้อง เบิ่งครับเบิ่งเบิ่ง ลุงเนื้อไปหาเบ็ดมาใส่เบ็ดกบในโลกหาเทียได้กบ
บ่มีเบ็ด
บ่มีเบ็ด ไปซื้อตัวเบิ่งนะครับมัน มันเสียดแท่งขึ้นมานะครับตามร่องตามลู่นะครับ เบิ่งครับเข่าตั้งท้องนะครับ
ว่าตอบคำว่า
ส่วน ส่วนหนึ่งก็ถอกแล้วนะครับ เห็นไหมครับลมพัดใบเขาวีวีครับ นี่ก็เป็นต้นเขานะครับที่ว่าประหลาดนะครับประหลาดจังไดก็คือมองเกิดมันประหลาดนะครับมาเบิ่งใกล้ๆครับ เนี่ยครับ เกิดอยู่อ่าร่องระบายน้ำนะครับก็คือจังเห็นนะครับต้นเขามันเสียดแท่งขึ้นมานะครับจริงๆแล้วผมเห็นตั้งแต่มันมันเกิดขึ้นใหม่ๆผุนเนี่ยครับแต่ว่าบ่มีโอกาสมาถ่ายรูปให้เบิ่งซื่อๆนะครับก็ มาถึงมื้อนี้นะครับมันก็ออกห่วงนะครับ ออกห่วงเป็นเม็ดเขาอ่อนๆนะครับ แต่บ่รู้ว่าสิแก่หรือเปล่านะครับก็เนื่องจากว่ามีงัวยางผ่านทุกมื้อนะครับมันอาจสิกัดกินไปตลอดเรื่อยๆนะครับ ก็ถ้ามันแก่จังไดเดี๋ยวเดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิ่งนะครับ